ถามว่าทำไมต้องเปลี่ยนโมเดลนี้ใช่ไหมถ้าคุณต้องการอะไรที่แปลกใหม่และแปลกตาซึ่งแน่นอนมันจะดูว้าวอยู่แล้วใช่ไหม นี่แหละโมเดลนี้แหละครับ RG-RS สิบสอง นะครับเรามาดูวงแรกกันเลยสี นี่กัน metallic เงา มาวงต่อไปสีนี้ต้องบอกว่าใส่แล้วดู clean ดูโดดเด่นสะดุดตาแน่นอนนะครับดูแล้วล้อเนี่ย รอยออกมาจากตัวรถเลย bright silver ครับ นะครับแล้วก็ตัวนี้เป็นสีที่คิดอะไรไม่ออกก็ใส่ดำเงา นะครับมันก็ดูเท่ นะโมเดลนี้เนี่ยสเปคของเขามันจะอยู่ที่กว้างเพียง แปด นิ้ว ออฟเซ็ตบวกสามสิบ คุณจะได้การขับขี่ที่นิ่มนวลด้วยแล้วเกาะถนนด้วยนิ่มนวลตรงไหนนิ่มนวลตรงล้อกว้างแค่ แปด นิ้วเกาะถนนตรงไหนเกาะถนนตรงออฟเซ็ตสามสิบ ไม่มีล้อยี่ห้อไหนผลิตสเปคแบบนี้บอกแล้วว่าหล่อล้ำไม่ซ้ำใครที่สำคัญขับขี่ได้ปลอดภัยอย่างแน่นอนนี่ดีไซน์ที่ไม่ซ้ำใครคือตรงนี้มันมี Aerodynamic อยู่ตรงระหว่างก้านช่องลมตรงนี้สวยนะครับดูซิ่งผสมผสานความเป็นยุโรปอ่ะฝากไว้ด้วยใครอยากให้รถตัวเองดู แปลกใหม่ เปลี่ยนแปลงและแตกต่างกว่าเดิมที่สำคัญหล่อแน่นอนยุทธการันตีหล่อแน่นอนยุทธการันตีนี่เลยครับ RG-RS สิบสอง ครับ